สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Wadfun ครับ สอนทำใบงาน อี พี ที่ สิบเก้า มาถึง อี พี ที่ สิบเก้า แล้วนะครับสำหรับการสอนทำใบงาน จะถึง อี พี ที่ ยี่สิบ แล้ว แต่ก็ยังไม่มีคนดูเลยครับ ไม่เป็นไรครับทุกคนลุยกันต่อ วันนี้จะมาสอนทำกรอบใบงานง่ายมากๆเลยนะครับทุกคน จะไม่มีการวาดรูปนะครับ เราจะใช้แค่ไม้บรรทัดนี้เลยในการตีเส้น มาเริ่มกันเลยครับ ผมจะเริ่มใช้ดินสอนะครับ ในการตีเส้นร่างๆไว้ก่อน ก็จะเริ่มจากการตีเส้นแนวตรงแบบนี้นะครับ อันนี้ผมตีแนวตั้งนะครับของกระดาษ โดยการลากยาวลงมาแบบนี้เลยครับ จากนั้นก็ไปตีอีกด้านหนึ่งครับ ขนาดกรอบก็เท่ากันเลย ตีแบบนี้ทั้งสี่ด้านเลยนะครับ พอตีกรอบเสร็จจากนั้นเราจะมาตีกรอบข้างในกันครับ โดยการนำไม้บรรทัดมาวางไว้ข้างในของกรอบแบบนี้ ระยะห่างระหว่างกรอบก็เท่ากับกรอบนอกเมื่อกี้เลยครับ ส่วนความยาวก็ประมาณนี้เลยครับ ใครที่มีไม้บรรทัดที่เป็นแบบตัวเลขก็วัดเอาได้เลยนะครับ จะได้เป๊ะๆ ก็ตีแบบนี้ทั้งสองด้านเลย จากนั้นก็มาตีปิดนะครับ โดยการตีเฉียงแบบนี้เลย แล้วก็มาตีเส้นเฉียงตรงมุมนี้ด้วยนะครับ ก็ได้แล้วนะครับหนึ่งมุม จากนั้นก็จะไปทำมุมต่อไปเลยครับ ก็ทำเหมือนกันเลยนะครับ ตีเส้นแบบนี้ทั้งสองด้าน จากนั้นก็ตีเส้นปิด แล้วก็มาตีเส้นตรงมุมครับ พอทำเสร็จทั้งสี่มุมแล้วนะครับ จากนั้นเราก็จะมาตีเส้นแบ่งครึ่งข้างบนกับข้างล่างนะครับ แบบนี้เลยตรงกรอบ พอเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้เลยครับ ต่อไปเราจะไปลงหมึกกันนะครับ ก็ตีตามเส้นดินสอที่เราตีไว้เมื่อกี้เลยครับ ค่อยๆตีไปนะครับ เพื่อป้องกันการหลงเส้น ก็จะได้ประมาณนี้เลยครับ ต่อไปเราจะไประบายสีกันนะครับ ซึ่งสีวันนี้จะมีแค่นิดเดียวเอง ก็จะมีสีแดง สีชมพู สีม่วง สีส้ม แล้วก็สีเหลืองครับ แต่ก่อนที่เราจะไประบายสีเราต้องลบรอยดินสอที่เราร่างไว้เมื่อกี้ก่อนนะครับ พอลบเสร็จแล้วก็มาลงสีกันเลยครับ เริ่มจากการใช้สีแดงมาระบายตรงมุมข้างบนนี้นะครับ ระบายในกรอบของอันแรก โดยระบายเข้มๆข้างนอกนะครับ จากนั้นก็ค่อยๆเบามือลงให้สีจางลงเข้าหาข้างใน โดยเว้นพื้นที่สีขาวไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใช้สีชมพูมาผสม พอสีแดงเสร็จแล้วนะครับ จากนั้นเราก็จะมาใช้สีชมพูครับมาระบาย ก็จะเริ่มระบายจากในส่วนของสีขาวก่อนนะครับ แล้วค่อยระบายเข้าหาสีแดง สามารถที่จะลงเข้มๆได้เลยนะครับ แล้วก็ค่อยเกลี่ยในส่วนของสีแดงด้วยให้สีเข้ากัน พอเสร็จแล้วนะครับ จากนั้นเราก็จะมาใช้สีม่วงมาระบายในส่วนของกรอบตรงนี้นะครับ ที่ต่อจากสีแดง ก็ระบายเหมือนกันเลยครับ ระบายข้างนอกให้เข้มๆ จากนั้นก็ค่อยๆเบามือลงให้สีจางลงเข้าหาข้างใน โดยเว้นพื้นที่สีขาวไว้ด้วยนะครับ สำหรับระบายสีชมพู พอระบายสีม่วงเสร็จ จากนั้นเราก็จะมาลงสีชมพูกันครับก็ลงเหมือนเมื่อกี้เลยนะครับ เริ่มลงจากในส่วนของสีขาว จากนั้นก็ระบายเข้าหาสีม่วง พอเสร็จแล้วช่องถัดไปเราก็จะระบายสีแดงเหมือนเดิมนะครับ วนกลับมาสีเดิมก็คือสีแดง โดยการระบายเหมือนเดิมเลยครับ พอระบายสีแดงเสร็จนะครับ ช่องต่อไปเราก็จะมาระบายสีม่วง วนไปแบบนี้นะครับ จนกว่าจะสุด โดยการระบายเหมือนเดิมครับ ผสมกับสีชมพูด้วย พอลงสีตรงกรอบนอกเสร็จแล้วนะครับ จากนั้นเราก็จะมาลงสีตรงกรอบข้างในเล็กๆนี้กันครับ โดยการใช้สีส้มนะครับ มาระบายตรงข้างนอกเข้มๆ จากนั้นก็เบามือลงให้สีจางลงเข้าหาข้างในแบบนี้ ทำแบบนี้ทั้งสองด้านเลยนะครับ พอเสร็จแล้วจากนั้นเราก็จะไประบายมุมต่อไปเลยครับ หรือว่าใครจะลงสีเหลืองเลยก็ได้นะครับ ได้หมดเลย แต่อันนี้ผมจะลงสีส้มให้หมดก่อน จากนั้นก็ค่อยลงสีเหลืองทีเดียวเลยครับ ก็จะระบายสีส้มแบบนี้ไปทุกมุมเลยครับ พอสีส้มเสร็จแล้วนะครับ จากนั้นผมก็จะมาลงสีเหลืองครับ ก็จะลงเข้มๆได้เลย แล้วก็คอยเกลี่ยสีด้วยนะครับ ให้สีเข้ากันจะได้เนียนๆแล้วก็ดูสวยครับ พอเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้เลยครับสำหรับกรอบใบงานง่ายๆวันนี้ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนง่ายไหมยังไงก็เมนพูดคุยกันได้นะครับทุกคนสำหรับวันนี้ก็ฝากทุกคนนะครับ ฝากช่วยกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ไปก่อนครับทุกคนบ๊ายบาย